ก่อนไปรับชมคลิปขอฝากกดคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ Robux หมดไม่พอใช่ไหม นี่เลยร้าน MARU SHOP ร้านเติม Robux ระบบอัตโนมัติและระบบ ไอ ดี Pass ระบบอัตโนมัติใช้งานง่ายๆ เพียงแค่เราใส่ ไอ ดี กรอกจำนวนเงินที่เราต้องการเติมในราคา rate ห้าจุดห้า หลังจากซื้อเสร็จ Robux จะใช้เวลา ห้าถึงเจ็ด วันในการส่งเข้า ไอ ดี และระบบ ไอ ดี Pass เพียงแค่เราใส่ ไอ ดี และ Password ใน Roblox หลังจากเลือกสินค้าเสร็จแล้ว ให้เรารอ สิบสองถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับตามระดับคิว ไวที่สุดก็ หนึ่ง ชั่วโมง ถ้าท่านใดสนใจใช้บริการกับทางร้าน MARU SHOP ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ หากคุณกำลังมองหาร้านรับฟาร์มเกม Roblox ผมมีร้านมาแนะนำร้าน Edit My Shop ร้านรับฟาร์มเกม Roblox มีบริการรับฟาร์มหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits MAD City BOKU NO King Piece และรับกดผล game pass ใน map Blox Fruits รับกดเพชร map All Star อีกด้วย เพียงแค่เข้าไปที่ Facebook search คำว่า Edit My คุณจะเจอร้านที่มีโลโก้สีเหลืองที่อยู่หน้าแรกของ feed จากนั้นกดปุ่มส่งข้อความเพื่อเริ่มต้นการใช้บริการได้เลย และในตอนเย็นของทุกๆวันจะมีผลไม้ปีศาจจาก map One Piece Legendary มาวางจำหน่ายที่หน้าเพจอีกด้วย และทางเพจยังมีรหัสสุดโหดของ map Blox Fruits มาวางจำหน่ายอีกด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ร้าน Crystal Shop ร้านเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass และ วี ไอ พี Server เปิดให้บริการผ่านแฟนเพจ Facebook และเว็บไซต์ crystal shop dot com นอกจากนี้ยังมีบริการรับกดผลกด game pass ใน map Blox Fruits และ King Piece รับกดเพชรใน map All Star Tower Defense และยังมีบริการรับฟาร์มใน map Blox Fruits อีกด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ในคลิปนี้นะครับพี่ก็จะมาลองนะครับผมเอาผลมังกรนะมา หนึ่งหนึ่ง กับบอสหนวดขาวดูนะครับ ตอนนี้ก็บอสหนวดขาวมันเกิดอยู่นะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผลมังกรนะสามารถหนึ่งหนึ่งกับบอสหนวดขาวได้หรือเปล่านะฮะโอเคก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับมารินฟอร์ดก็เห็นมีคนอยู่หนึ่งคนนะครับ ไม่มีใครขอเพื่อนไปด้วยนี่นะหนวดขาวเกิดอยู่นะครับ เดี๋ยวขอ save จุดเกิดแป๊บนึงเนาะโอเค มาดีจัดไปครับผมเปิดเลย อืม เลือดไม่ค่อยกระดิกเลยนะครับ เลือดแทบไม่ค่อยยุบเลยอ่ะ เฮ้ยจะไหวไหมเนี่ยจะไหวไหมเนี่ย โอเคใกล้แล้วนะครับใกล้แล้วนะครับ เรียบร้อยเสร็จ ก็ได้อยู่นะผลมังกรนะครับก็หนึ่งหนึ่งกับบอสหนวดขาวได้อยู่นะไม่นับคนนี้นะคนนี้เขาฟาร์มอยู่ที่นี่อยู่แล้วนะครับ damage ไม่น่าจะเท่าไหร่นะฮะโอเค ก็เมื่อกี้นะครับผมระหว่างที่พี่บินเล่นอยู่นะพี่เห็นคนค่าหัว ห้าจุดเก้า ล้านอยู่นะครับพี่มาขอเขาหนึ่งหนึ่งเนี่ยแล้วเขาก็รับหนึ่งหนึ่งกับพี่ด้วยนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะสู้กับค่าหัว ห้าจุดเก้า ล้านไหวหรือเปล่านะฮะ โอเคมา โอ้ยโดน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 เรียบร้อย <laughs> แต่โอ้สุดยอด ก็สู้ไม่ไหวนะครับเอาจริงๆน่าจะพอสู้ได้อยู่บ้างนะครับแต่แบบ เชิงสู้เขาไม่ได้นะครับเชิงเขาดีมากๆเลยนะฮะโอเคท่านผู้ชมก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ขอบคุณน้องๆทุกคนแล้วกันนะที่รับชมกันจนจบด้วยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องเราด้วยเนาะก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะบ๊ายบายนะครับผมบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
Of things we know.